ครับขณะนี้นะครับ ตรง ถวายการคำนับ ถวายความคำนับ ครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะครับท่านรองชมัยพร ครูปลัดสุวัฒนะ พรหมวิหารคุณ รองเจ้าคณะอำเภอสระบุรีเจ้าวัดทรงเสวยในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคล 32 ปีวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคม 2567
กัญจะอาทะเลนะนามามิหังนามกาสาเพ อุปัตถเวอเนกาหันตรายยาสัญจะจตุเวสติสหสเก กาสสตส
ท่านพระครูสุพจน์ธรรมพิพัฒน์นะครับ
วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะ ปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโย